อืมสมหวัง สมหวังเลยเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
จริงไม่จริงอะไรหรอ เอาไปของมันดี
ไม้มะยมอ่ะนะ
ใช่แล้วเขาฝันเห็นด้วยนะ
เหรอ
เขาฝันเห็นสองวันติดเลยเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยผมยาวสวยๆอืม
อ่าใช่ ใช่
ใช่
ใช่เลย
ผมบอกว่าใช่มันไม่มันไม่รู้ว่าผมมีอันนี้เลยนะผมไม่ได้บอก
เหรอ
อ่าผมไม่ได้บอก แบบเดียวกับผมเลย ไอเนี่ย ซื้อมาเหมือนกัน <laughs> แบบเดียวกันเลยลายเดียวกันเลยเนี่ย ลายยักษ์อยู่ข้างบนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อไปทำมาแล้วไปยิงไหมอ่ะ
ยังไม่ได้ยิงเลยพี่เขาไม่ว่าง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
<laughs> ไอ้ไอ้คนทำอะไม่ว่าง
โอ้โห
<laughs> ถูกใจด้วย
โอ้โห
พยาบาล
อือหือ เอา
<laughs> ดู
อึ้งอึ้ง โอ้ยเอาไปแค่ไม่กี่วันเองนะ
ใช่
เพิ่งเจอกันเลยเหรอ
เขียนว่าเสาร์
เหรอ อ๋อ
เสาร์ที่แล้วนะ
เออ
จะมาเอาวันจันทร์ใช่
อธิษฐานไว้อะดิ อยากได้ดิ โอ้ อืม อืม
จะลงไหมเนี่ย <laughs> โกไม่ลงเลย
นะ อิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกาจักรพันธาภัทธภูริโตเวสะภูสะพุทธังอหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะเวทเทพบุตร เวทเทพบุตร ลงมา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 เวทเทพบุตรนั้นลงมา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 นิจากายเจเจโตวติปิติกริยนะยันโตกายะแข็งตุนะยะมานะสะไนยะนาวุธังไนยะนาวุธังเวสะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะ เวสะพุสะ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 เวเทพบุตรนะ เวเทพบุตรเวสะพุสะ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 เปิดลาเปิดทางด้วยนัยยะนาวุธังยะมานะสะไนยะนาวุธัง นัยยะนาวุธังเวสะพุสะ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  เวสะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะ เวทเทพบุตรนะลงมานะลงมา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 เวทเทพบุตรลงมานะลงมา จงลงมานะลงมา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 เวสาพุทธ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  งอนอะไรกันบ้างวะ
เหนื่อยงอน ใส่ไลท์อยู่ไม่ลงมาเลย คนเยอะ คนดู
ไลฟ์ไลฟ์อยู่ไม่ลง เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อน
ไม่ยอมลง อันนี้อัดอัดแล้วใช่ไหมอาจารย์
ฮะ
อัดแล้วใช่ไหม
อ่านแล้ว อิติปิโสภควายมาราชาโนทเวสวโนมารานังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะทเวสวโนจตุมหาราชิกาจกปันตะพัทธโพธิโตเวสาพุทธาพุทธังอหังพุทโธทเวสวโนนะโมพุทธายะ เวเทพบุตร โอ้ย อายเนี่ยเมื่อกี้ นี่ฮะอืมเมื่อกี้ไลฟ์สด นิ่งกริบอืม ไง เออ ร่างมันใช้ได้นะ นะ มีคู่ไปแล้ว โอ้ มันบอกมันบอกขอแม่ยม
ให้ไปช่วยไง
เออ
โทรไปช่วยหรอก
เออ ถูกหวยอีกเหรอ
อืมเขาก็ช่วยนั่นแหละ
เอออ่ะอือหือ มาแรงเหลือเกินนะ อืม
กำลังขึ้น
อืม กำลังขึ้น อืม อยู่อยู่กันให้รอดนะ อืม แล้วเป็นไงวันนี้ จะถามอะไรไหม
จะตายห่า
จะตายหาแล้ว
ก็รถ มีใครช่วยอยู่
หลับเหรอ
ท่าน มันมันวูบหน่อยนึงอ่ะ
โอ้โห
รถเลยต้องไปซ่อมคราวนี้ซ่อมยาวเลยรถโอ้โหรถไม่มีชิ้นดีเลย
อีกแล้ว
รถพากันใหญ่เลย
เออ
ดูดูดูใส่อะไร
เออ
ล้อบิดเลยฮะ
มืดไหม
มืดตื่นตีห้าผมออกตีห้า
อืม ถ้าถ้าถ้าเสยตูดเต็มเต็มนี่คงคงตาย
ตีห้านั่น
อันนี้โดนด้านข้างนะเนี่ย
โอ้นั่นข้างถึงได้อะ
อืม
นี่ก็รอดมาได้ก็ถือว่าบุญ
อืม
เพราะเขาเห็นสภาพรถกันเนี่ย
ไม่เป็นไรเลยเหรอ
ก็ไม่เป็นมัน ไม่ได้เป็นเจ็บนิดหน่อยอะ
อืม
เจ็บนิดหน่อย
อืม
ก็ออกมาได้เลือดออกนิดนึงถลอก
อืม อืมอืมอืม
นิดนึงถุงลมมันตีฮะ
อืม
ก็เลย ได้
อืม
ก็ต้องระวังมากกว่านี้เยอะๆ ก็ไม่มีอะไร ร่างไม่มี
แล้ว ร่างเป็นไง
อืม
มีความสุข <laughs> มีความสุขสมหวัง โอ้โห มองอะไรก็เป็นสีชมพูนะ นะ <laughs> มีอะไรจะบอกร่างไหมเนี่ย ร่างมันต้อง ไปแก้บนอะไรสักอย่าง
บนไว้ที่หนึ่งเอง
ถึงเวลาเดี๋ยวมันไปเอง
อืม
อ่ารอบนั้นรู้สึกเขาขอไว้
มันรู้ตัว มันรู้ตัว
อืม มันรู้ อืม
มันไม่ใช่คนผิดคำพูด
อืม อะไรอ่ะ
หน้ากาก
อ๋อ แม่ยม แม่ยม
อ่ะ
อืม หน้ากากไง
หน้ากาก
อ๋อ
อาจารย์
แม่
เอาหน้ากาก
เมื่อเช้าก็มี ยักษ์สีชอบเหมือนกันหน้ากาก
อ่า อ่า
เสริมบารมี
นะฮะ
เสริมบารมี บารมีนะ บารมีนะเวทเทพบุตรนะเวทเทพบุตรนะบารมีบารมีนะบารมีมาเนี่ยมามานะมาเนี่ยมามาบารมีมาเนี่ยมามานะตามพุทธังใจใจดีพุทธังรัตมัง นิยมลึกอ่อนเลยพวก ติโมนาติโมนาสมุนมาสติสาติ มานิมามานะบารมีมานิมามาพระเมตตามานิมามานะเวทเทพบุตร จงปกปักรักษาร่างนี้โดย ชอบจังเลยนะหน้ากาก อ๋อ ปุกปุกปุก ปุกนะปุก
เอาไหม
ปุกปุกปุกนะ ขอบคุณมาก อ่าอ่ะ
ปลอดภัย
ให้พรให้พร ให้พรนี่คือให้พร
ให้พรกระเด็นเลย
กระเด็นเลย เอานะ โอเคนะเวทขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนนะขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนนะถอนไปนะถอนไปนะถอนไป เจริญบารมีเนอะ